สวัสดีครับ ผมณัฐพงศ์สุธรรมโชตินะครับ หรือในนามตั้ม BMW ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับครับผม คันนี้เป็น BMW นะครับ รุ่น อาร์ ยี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม เป็น รถสูบเดียวในตระกูลสวิงอาร์ม ในช่วงเวลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ บี เอ็ม ตัวระหว่าง บี เอ็ม อาร์ ยี่สิบเจ็ด กับ อาร์ ยี่สิบหก เนี่ยนะครับ อาร์ ยี่สิบเจ็ด จะถูกพัฒนามาจาก อาร์ ยี่สิบหก เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยทางบริษัท บี เอ็ม ได้ผลิต อาร์ ยี่สิบหก ออกมาก่อน แล้วตัว อาร์ ยี่สิบหก เนี่ยเป็นรถที่มีการ เอาเครื่องยนต์มาแขวนไว้กับเฟรมโดยการเสียบแกนร้อยเครื่อง ซึ่งจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสั่นสะท้านผ่านแกนเข้าสู่เฟรม แล้วก็ทำให้ ผู้ขับขี่เนี่ยเกิดอาการชาที่มือที่นั่งที่ขาทั้งหมดในการขี่ ซึ่งเป็นการถ่ายแรงจากเครื่องยนต์มาสู่ผู้ขับขี่ อาร์ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้ทำการพัฒนาโดยการ เปลี่ยนจากแกนร้อยเครื่องตัวที่เคยร้อยจาก อาร์ ยี่สิบหก ตัดทิ้ง แล้วก็มาเพิ่มเป็น ลูกยาง rubber mount ที่เป็นตัวรองแท่นเครื่องนะฮะ เขาเรียกในภาษาของนักเล่นว่ายางแท่นเครื่อง เพื่อลดการสั่นสะท้านของการขับขี่ ทำให้การขับขี่นิ่มนวลมากขึ้น แล้วก็การใช้งานได้ดีมากขึ้น คือเรียกว่าแรงสั่นที่เคยมีใน อาร์ ยี่สิบหก ถูกตัดทิ้งไปหมดเลย ครับผม ตัว อาร์ ยี่สิบเจ็ด เองเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง เวอร์ชัน ก็คือเวอร์ชันช่วงแรกที่ออกมาเนี่ยนะฮะจะเป็น ตัว ยางแท่นเครื่องจะมีอยู่ ห้า ลูกนะครับ ซึ่งพัฒนามาจาก อาร์ ยี่สิบหก อย่างที่ผมกล่าวไว้ แล้วก็ระบบหม้อกรองอากาศยังเป็นระบบหม้อกรองเหมือน อาร์ ยี่สิบหก ก็คือยังเปลี่ยนไส้กรองไม่ได้ ยังเป็นลักษณะที่ว่าเป็นหม้อกรองแล้วก็มีกรองเหล็กติดกับตัวตัวตัวหม้อกรองเลย พอ อาร์ ยี่สิบเจ็ด รุ่นที่สอง ได้ออกมาใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ก็ได้มีการแก้ไขโดยการเปลี่ยนหม้อกรองตัวนี้ให้มีการเปลี่ยนไส้กรองอากาศได้ ทำให้มีสามารถทำความสะอาดได้ แล้วก็เปลี่ยนให้อากาศเนี่ยเข้าในระบบเครื่องยนต์ได้มากขึ้น ยางแท่นเครื่องที่เคยมีอยู่ ห้า ลูกก็ตัดทิ้งไปหนึ่งลูก ตัดลูกด้านหลังออก ซึ่งไม่จำเป็นในการลดแรงสั่นสะเทือน แล้วก็มีการเปลี่ยนเบาะจากเบาะใบบัวที่เคยใช้ใน อาร์ ยี่สิบเจ็ด รุ่นแรกให้มาเป็นเบาะยาวตามยุคสมัยของเทคโนโลยีรถทุกประเภทในตอนนั้นที่นิยมเปลี่ยนจากเบาะใบบัวเข้าสู่ ระบบเบาะยาวที่มีการนั่งซ้อนท้ายกันได้ดีมากขึ้น สมบูรณ์แบบมากขึ้นครับผม อ่าใช่แล้วครับผมคือ มอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม อาร์ ยี่สิบเจ็ด คันนี้เป็นคันแรกในชีวิตของผมที่ผมได้เข้าสู่วงการมอเตอร์ไซค์โบราณอย่างเต็มตัวเป็น รถมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม แล้วก็เป็นรถโบราณคันแรกในชีวิตเลยที่ ที่ ทำให้ผมได้รู้จักกับสังคมของเพื่อนฝูงที่เล่นรถมาอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะรถคันนี้ผม ขายไปในสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็ ในสมัยนั้นเนี่ยยังเป็นสภาพเดิมๆค่อนข้างเดิมกว่านี้ตอนผมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็ได้กลับมา เพิ่มอุปกรณ์ใส่หน้ากากใส่ไอ้โม่งนะฮะใส่นาฬิกาใส่กันล้มใส่ตะแกรงขนของอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมเข้าไปในตัวรถทำให้รถ เปลี่ยนแปลงรูปทรงจากทรงเดิมมาขึ้นมาอีกนิดหน่อยเพื่อให้ดูสมแบบสมบูรณ์แบบแล้วก็ดูดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ รถคันนี้เนี่ยผมได้มาในสมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วผมซื้อมาในราคา เจ็ดหมื่น บาท ในตอนนั้นก็ถือว่าราคาสูงมากสำหรับเด็กนักเรียนคนหนึ่งแล้วก็ผมขายไปตอนที่จะทำทีซีเพื่อที่จะ เรียนสถาปัตย์เพื่อจะให้จบ การเรียนต้องซื้อคอมพิวเตอร์ผมก็ต้องขายเข้าไปแต่ตอนนั้นก็รถก็ขยับขึ้นมาเป็นราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาท พอ วันที่ผมต้องไปกลับ ซื้อกลับคืนเข้ามาเนี่ย ผ่านไปอีกสิบปีรถคันนี้ผมขอซื้อกลับคืนมาในราคา สามแสนแปดหมื่น บาทครับ รถคันนี้เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยผมเป็น ได้ใช้เขาเนี่ยตอนที่ ผมยังเป็นนักเรียนอยู่ยังเรียนหนังสืออยู่แล้วก็ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของการท่องเที่ยวในสมัยก่อนที่เรียกว่า ได้ฟีลมากเลยคือสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการบันทึกภาพด้วยกล้องดิจิตอลหรือโทรศัพท์ถ่ายรูปในแบบทุกวันนี้ยังใช้กล้องฟิล์มกันอยู่เพราะฉะนั้นรูปถ่ายที่มีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่เก็บไว้เนี่ยก็ค่อนข้างเหลือน้อยแล้วแต่ว่าเป็นความทรงจำที่ดีคือทุกวันนี้เนี่ยที่ผมยัง เห็นเขาอยู่ที่อยู่กับผมเนี่ยก็ ทุกครั้งก็ยังมีความสุข ทุกครั้งที่ที่ที่ได้เห็นเขาแล้วก็เหมือนเห็นภาพบรรยากาศเก่าๆในตอนที่ ที่ผ่านมาตั้งยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
In the darkness, see you calling my name. I hear you shouting, hear you calling, but it's not the same. Every word that you are throwing right into my back doesn't matter to me, 'cause I'm keeping my track. Let me go. Let me go. Let me go. Stop talking, let me go. Our time together always ended up in war. Every whisper made you jealous, and that from the start. It is nice to see you shouting out for throwing me out. No excuses, but this time it's gonna be the last. Let me go. Let me go. Let me go. Oh, baby, let me go. Now I go out in the darkness, smiling back at your face with a nice and cozy feeling after leaving your place. This road will lead me somewhere I don't really know, but it's somewhere someone always makes my day somehow. Let me go. Let me go. Let me go. Stop shouting, let me go. Let me go. Let me go. Let me go. Oh, baby, let me go.